สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแม่ไพด่วนๆ เด้อนะครับ เพิ่นฝันดีแล้วพี่น้อง ภูมิเจ้าที่มาให้แล้วนะครับ เลขสองตัวเท่านั้นนะครับ สีแดงจึ่งขึ่งคือเก่านะครับ งวดนี้เพิ่นฝันแบบใด ได้ตัวใด เฮาก็ลองไปฟังกันเลยครับ แม่ไพครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ถือว่าแม่ไพเนาะ แม่นอีหลีเนาะ แม่ตุ้ย
มาวันนี้อย่าตั๋วเด้อ มา
ค่ะ
นะครับ ก็ถือว่าเพิ่นแม่น
ไพได้มางวดนี้ก็ได้ ขอให้เข้านำเอฟซี
เข้าอีกเนาะ
เข้าแล้ว แต่ว่าอย่ามาตั๋ว มาต้ม มาตั๋ว บอกเป็นตัวเงินตัวคำไปโลด
ได้ง่ายนะแม่เนาะ
แม่น ต้องสิได้ง่าย เพิ่นอยากให้ได้ก็ได้ อยากให้อยู่ให้กิน พออยู่พอกิน กันดูแลอีหลีก็ได้
เนาะ นะครับ เสียดายบางคนก็ว่าบ่เห็นคลิปสองเนาะ
ค่ะ
คลิปสองเขาวงให้เลย 16 นะครับเนี่ยนะครับ ที่เพิ่นมาบอกมียิงโซกันเนาะ
ค่ะ
บอกว่า 16 เอาให้ได้ เอาให้ได้นะครับ หมอรวยก็ย้ำหลายเทื่ออยู่นะครับ
เขาเจ้าเห็นแต่คลิปนี่เด้ แม่น
บางคนก็เห็นแต่คลิป 87 69 เนาะ
87 69 ไหม ไม่ใช่ เขาบ่เห็น นะครับ อันนี้เขาถ่ายมื้อล่าสุดเนาะ
ครับผม นะครับ
ถ่ายมื้อหวยออกเลย
บางทีก็อาจจะเป็น มันก็เฮาก็ตายจนฮอดมื้อสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ก็เพื่อหาพี่น้องมีโชคนะครับ ให้เฮาเอาแต่มื้อสุดท้าย หามันออกก่อน หามันออกเฮ็ดจั่งใดเห็นบ่ล่ะ เนี่ยมันฝันซุมื้อเนาะ เนี่ยมันเป็นอันเลขลาว เลขเพื่อนบ้าน
เลขลาว มันสิ เพิ่นสิตอมทุกมื้อ
เออ มันฝันซุมื้อนะ
ฝันทุกมื้อก็เข้าบ้างบ่เข้าบ้างก็บ่เป็นหยังแม่นบ่
ครับ จอบเอา
อย่าตั๋ว ก็สิให้ได้ก็ให้เป็นต้นเป็นโตโลด
เอฟซีก็จอบเอาเนาะ ครับ
จอบเอา ก็เข้าบ้างบ่เข้าบ้างล่ะ
ครับ เอา เฮาก็
ให้มาก็ได้
เอฟซีมอบกินน้ำใจมาให้แม่ไพเนาะ
ค่ะ
ก็นำส่งถึงมือแล้วเด้อนะครับ ล่าสุดนี่ก็ให้มาทั้งหมดทั้งมวล 8,800 คะแนนเนาะ ตั้งหมอรวยเนาะ
จ้า จ้า
เอาแม่ตุ้ยเด้อ
ของแม่ตุ้ยก็ให้แม่ไพ 600 ค่ะ
คะแนน
คะแนน 600 คะแนน มีพอดลให้แม่ไพ
อย่าไปอ่าน เออเนาะ เอาไปอ่านนะครับ ซุมื้อมัน
บ่อ่าน จังอวยพรให้เพิ่นทีหลังเนาะ
ครับ ช่วงนี้มันอัน ช่วงก็มีการถืกปิดถืกหยังกันเนาะ ค่ะ เรื่องการระวังเรื่องเรี่ยไรเนาะ ค่ะ นะครับ เออ บ่เป็นหยังเนาะ
บ่อ่าน ว่าสิอ่าน เพิ่นสิบ่ว่าเฮามอบถึงมือนะ บ่ได้ยิน
บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าให้บ่ได้เบิ่งหยังกว่าบ่ได้อ่านซื่อ
ติ
เนาะ ไอ้ช่องถืกปิดนี่ เอฟซีบ่ได้ให้เครียดกว่าเก่าอีก
ค่ะ
แม่น
นะครับ อย่าไปซีเรียสนะครับทานไปแล้วทานไปเลยนะครับ
ค่ะ
อย่าไปขอคืน
ทานเลย อย่าขอ
คือกันจอมพลังกันว่าทานแล้วทานเลย
เออ
ถึงมือแน่นอน
แม่น แน่นอนเลย
ถึงมือแน่นอน
แต่ปานนั้นก็ยังมีผู้สั่งอยู่เนาะ แม่นบ่
ครับ อย่าไปซีเรียสเรื่องส่ำนี้นะครับ
มันก็บ่เท่าผู้ฮักดอกเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นทำความดีขึ้นไป มันเพิ่นตายแล้วเพิ่นก็ยังว่าความดีให้ของเพิ่นให้มันได้คุ้มพี่น้องไปอีกเพิ่น
ครับ
จิตใจของคน ผู้บริสุทธิ์คักเลย
เฮาทานไปแล้ว เฮาทานไปเลย เฮาอย่าไปห่วง
นี่ล่ะมันได้จังซี่
เคยได้ยินว่าเรื่องหลวงปู่มั่นนะครับ
แม่น
หลวงปู่มั่นกับเณรกับแม่ชีนะครับ เพิ่นเฮ็ดเจดีย์สร้างบักใหญ่นะครับ หลวงปู่มั่นไปธุดงค์เลยไปพ้อเจดีย์เก่า เลยไปนั่งภาวนา ก็เห็นอันเณรน้อยกับแม่ชีย่างอ้อมอยู่ ก็เลยนิมิตเพิ่นเลยสอบถามว่าเป็นหยังคือเฮือนมาอยู่นี่ว่าซั่น โอ้ย ข้าน้อยสร้างเจดีย์สร้างหยังสร้างมาแล้ว ห่วงเจดีย์ว่าซั่น เพิ่นเลยว่า เอ้า
สร้างไว้
เพิ่นเลยว่า มึงห่วงหยังเจดีย์น่ะ เฮาเฮ็ดแล้ว แล้วบ่แล้วก็ซ่าง มันได้ละบุญน่ะนะ บุญมันบ่ได้รวมอิฐหินปูนทรายเพิ่นว่านะครับ อย่าไปห่วงมันนะท่าน
แม่น
ทานแล้วทานเลย
แม่น
ทานแล้วคือสำเร็จแล้ว ผลประโยชน์มันได้แล้ว
ผลประโยชน์
นะครับ เพราะว่ามันทานไปแล้วอย่าบ่ห่วง โอ้ย ซื่อข่อยบ่มี อันนั้นข่อยบ่มีเนี่ย มันเป็นทานบ่สุด ทานบ่แล้วเกินนะครับ แม่น ทานไปแล้วทานไปเลยครับ บ่ต้องห่วงเนาะ ถึงมือแน่นอนนะครับ ขาดตกบกพร่อง ก็ถือว่ามันก็จะมีบ้างนะครับ บางครั้งมันบ่แม่นว่า เพราะว่าบางคนโอนมาก็บ่ได้บอกเด้อว่า
ระบุให้ไผ
บ่แม่น เพิ่นบ่ได้ส่งสลิปมา บางทีเฮาก็บ่รู้
ค่ะ
เพราะว่ามันบางทีมันก็เป็นบัญชีรวมเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ให้มีเบิดนี่ พยายามสังเกตว่าผู้ใดโทรกระทางโทรมาปั๊บนี่ หมอรวยฟ้าวถามซื่อเด้อ เพื่อหยัง เพื่อได้จดไว้ว่า เออ เพิ่นทานมาเท่านี้
อย่ามันลืม
อันเท่านี้จังซี่นะ เฮาสิจังบ่ได้รายละเอียดจังชัดเจนเนาะนะครับ
แม่น
ก็พยายามแอดไลน์ส่งมาเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
แต่บ่ได้พลาดเด้อนะครับ เอาบาดนี้มาเข้าเรื่องเฮาบาดนี้ 4 นาทีแล้ว เว้าเล่นคราวเดียว
แม่น
เอาแม่ตุ้ย ไอ้แม่ไพ ฝันว่าไงครับผม
ฝันว่าเพิ่นนั่นเอาเขียนใส่กระดาษมาให้อีก เพิ่นเอาเขียนใส่กระดาษ เพิ่นเอาปลามาให้พร้อมมื้อนี้
เจ้
เอาปลาฝากมาให้กินพร้อม เพิ่นว่าเป็นหยังจังบ่ไปเอาปลา นั่งเบิ่งเขาเอา นั่งเบิ่งเขาเอาปลา เขาก็บ่ปันพะนะ นั่งเบิ่ง กูนั่งเบิ่งปานใดมันก็บ่ให้กู ว่าจั่งซี้ล่ะ บัดนี้ก็เลยไปเล็มขี้เก่าเขาเลยได้ปลา ปลามีแต่ปลาค่อสี่ห้าตัว ปลาค่อ เอาปลาสิมาให้ มาฝากมาให้กิน ฝากปลามาพร้อม ก็เลยเอาให้ เอาสมุดน้อยมาให้เลขพร้อม
เอาปลามาให้พร้อม
เอาปลามาให้พร้อม ปลาสี่ห้าตัว มีแต่ปลาค่อ ปลาค่อพร้อมงามนี่ เอาขี้เก่าเขา
แม่นเขาไปลักปลาค่อที่นาเจ้าติ
จัก <laughs> เพิ่นก็เลยว่า อันเลขนี่ อันอยู่ในสมุดนี่ นี่ล่ะเด้อ แดงอยู่ดิ
แดงบ่
แดงอีก อยู่ในสมุดนี่ 56 56 แล้วก็ 06
ตัวแดงบ่
ตัวแดง
มันแม่นเลขสามตัวเนาะวันนี้เนาะ
บ่ ให้กลับเอาเด้อพี่น้อง
คือเป็นเลขอีหยังสี่ตัว มันเป็นเลข
56 กับ 06 หรือ 60
สองคู่บ่ ไม่ใช่
มันก็เป็นจังซี่ล่ะ เฮากลับเอา
บ่ หมายถึงว่าเพิ่นบอกนะ
เพิ่นบอก 06
06 เนาะ
ให้กลับเอาเด้อ
กลับเอาเนาะ
จ้า บนล่าง
ปลาคอนี่จำได้เทื่อหนึ่ง ภูมิเจ้าที่มาให้เพิ่นจังซี่ล่ะ เอาปลาคอมาให้ ว่าแม่นหกตัวหรือห้าตัว ที่ว่าเป็นปลาคอ
ปลาคอ
มันก็ออกอีหลี 65 เห็นบ่มัน
ปลาคอมันหังสี่ห้าตัวเด้ ปลาคอสี่ห้าตัว
บ่มาชัดเจนว่าเรื่องตัวเลขตัวใดแท้
ตัวเลข
ปลาคอ ปลาคอไหม ปลาคอจักตัวแท้ มั่นใจจำได้บ่
สี่ห้าตัว
แน่
สี่ห้าตัว
คือบ่เอาห้าตัวหกสี่ตัวสิโลดนะ ความหมาย
เอ้า เพิ่นให้จังซั่นแหม
หมายถึงว่า
ตัวปลาแหม มันเป็นตัวปลาแหม
เจ้านับได้แท้บ่ว่าจักตัวแท้จังซี่นะ
บ่ต้องว่าสี่ห้า ว่าตัวเดียวจังซี่นะ
สี่
สี่เด้อ
ก็ห้าตัวนั่นล่ะ ห้าตัว
เออ นั่นอยากฮู้เท่านั้นล่ะ
เอาตัวเดียวติ
บ่ ความหมายอยากฮู้ว่ามันจักตัวแท้ บ่แม่นว่าสี่ห้าหกตัว
เอาเพิ่นว่าจังซี่ เอาปลามาให้เด้อนี่ มีสี่ห้าตัว
โอ้ เพิ่นว่าจังซี่ รายซั่น อ๋อ เข้าใจแล้ว
เออ
ความหมายเพิ่นเว้า
เพิ่นเว้าแหม นี่เอาไปนี่ ไปเฮ็ดกิน ว่าซั่นว่า ไปให้ปล่อยเขาให้เอาพะนะ นั่งอยู่บันไดเขา นั่งเบิ่งเขาคักๆ เขาก็บ่เอาป้อนตีนใส่มือให้พะนะ ไปเลี้ยงขี้เก่าเขาจะว่านะ เขาคุณเล่ๆ พะนะเขาว่า
ครับ เพิ่นเลยว่าเพิ่นเอาปลามาฝากเจ้า
เอามาฝากให้กิน
เออ มาให้กินสี่ห้าตัว
แม่น
อ๋อ สี่ห้าตัวนี่ล่ะ เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว ว่าเจ้าจังเว้าอันเดียว
เมื่อว่าเจ้าเพิ่นเอาปลามา เจ้าจำตัวปลาบ่ได้ว่ามีจักตัวแท้ เจ้าเลยว่าสี่ห้าตัว บ่แม่นซั่น
เพิ่นว่าอันนี่ล่ะปลาสี่ห้าตัวนี่เอามาให้กิน นี่ล่ะขี้เก่าเขา เพิ่นว่าจังซี่
ให้ตีเนาะ ให้ตีก็ตีได้เด้ แต่ว่าให้เน้นเนาะ ให้เน้นตัวอันเป็นตัวเลขเนาะ
นี่ล่ะบ่ เขาอยากให้เน้นจังซี่
เออ
อยากให้เน้นตรงนี้
เออ เออ
ความหมายข่อยเด้นี่
เออ เข้าใจอยู่ แต่ว่าเฮาก็ตีไว้นิดนึงเนาะ กันไว้เนาะ
แม่น
ปลาสี่ห้าตัวนี่ก็ 754 เนาะ 854 ก็ได้ ผู้ใดผู้มักสามตัวเนาะ
เออ ก็แล้วตั้งแต่
ตามนี้เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
สิพิจารณาเบิ่ง อันนี้มีแต่
อันนี้บ่ต้องมาใส่ใจเด้อ เลขสามตัวหมารวยน่ะ ผู้ใดมักก็ซื้อ บ่มักก็แล้วไปเนาะ แม่ตุ้ยเนาะ
ก็แม่ความฝันว่าปลา
เออ
เพิ่นเอามาให้ซื่อๆ ดอก
เออ
เจ้าที่เพิ่นให้ใส่ดอก เพิ่นเอาเดี๋ยวตนย่านบ่มีแรงมีง่ายใส่ดอก
เออ
เออ
อันนี้เฮา
ว่าเขาเอาคักหลายเพิ่นก็ได้นั่งเบิ่ง
ครับ อันตัวเพิ่นเขียนใส่สมุดแดงนี่คือ 56 กับ 06 เนาะ
แม่น มานำกันเด้นี่
ครับ
ซุมคู่นี่
อันตัวสีน้ำเงินหมารวยตีเด้อนะครับ ว่าเอาปลามาให้สี่ห้าตัวซั่น เอาคือไปเขียน 54 <laughs> เอาบ่เป็นดอก กลับเอา
เอาจังเอาแถมแน่เด้อ
เออ แถมแล้วนี่ 45 754 นี่นะครับ แต่ว่าตัว 56 กับ 6 กับ 06 นี่กลับเอาเด้อพี่น้องเนาะ
กลับเอาบนล่างแล้วแต่สิ
อย่าลืมกลับหัวเด้อ 56 ค่ะ จะเป็น
โอ้ 90 90 90
90 มัน
โอ้ เขียนกัน เขียนตัวกันนะแม่ตุ้ยเฮา
กลับหัวเนาะ
เออ แม่นตัว
56 เป็น 59 จังซี่
ลืมตัวเฮา ชุดนี้น้ำเงินเนี่ยหมารวยขออนุญาต
90 ติ
เออ กลับนำเด้อนะครับ ขออนุญาตกลับตัวเนาะ ตัวกันเนาะ
บอกเพิ่นแน่เด้อ มาบัดนี้อย่าตั๋วเด้อ
ขอเพิ่นไว้บ่ เดี๋ยวบอกเพิ่นไว้บ่
ขอเพิ่นไว้อยู่ จะมาตั๋วมาต้มเด้อ คันอยากให้ได้อีหลีนั่น ความเว้าว่ามาเบิ่ง มาเบิ่ง ได้หยังกันสิเอามาให้กิน ความเว้าว่าจั่งซั้น
นะครับ
ก็อย่ามาต้มมาตั๋วกันเถาะ ก็เบิ่งโลดเถาะ มาเห็นทุกมื้อทุกมื้อ ผู้สิมารักสมรักษาเทวดาทั้งหลายก็ได้ สาธุเด้อเทวดามา
ครับผม หลายๆ เนาะ ชัดเจนเนาะ ตัวเลขเนาะ
ชัดเจน
ชัดเจน
นะครับ ก็
มาตั๋วมาเยี่ยมมายามยามคืน อยู่กินจั่งใด นอนจั่งใด มาเป็นหมู่เป็นฝูง บางเทื่อก็เว้ากันมา บางเทื่อก็ให้เป็นโตมาจั่งซี้ล่ะ โดยมากโดยจำเพาะเพิ่นสิให้เป็นโตเจ้านี่
เลขยายไพมันซื้อง่าย
เลขแม่ไพดีตรงนึงว่าส่วนใหญ่ให้เป็นโต อยู่เป็นโตเด้
อยู่เป็นโตเป็นตัวเลข
บ่ค่อยได้ตี
บ่ได้มีปัญหา บ่ได้ เฮาบ่ได้ว่า
บ่ได้ตี แถมบ่ค่อยขึ้นค่อยลงมาได้เด้
บ่ได้ว่าตีเป็นโตโคโลจั่งซี้ มันสำบายนะ
แต่เข้าพร้อมนะ
เฮาบ่ได้มาตีหาตีเอาจั่งซี้นะ
ครับ อันนี้เฮาก็ตีซื่อดอกว่า หาเพิ่นให้สามตัว
ตีเกี่ยวกับปลา
เออ เอาปลามาให้สี่ห้าตัวจั่งซี้
แม่น
นะครับ ก็อาจจะเป็น 745 754 จั่งซี้ก็ได้ 854 ก็ได้นะครับ เอาเองเด้อนะครับ หมอรวยมือไวไปหน่อย มันเอา 54
สภาพพญาลีว่า มือเพิ่นอยู่จั่งซี้ล่ะ อยู่จั่งซี้ล่ะ <laughs> พญาลีว่า
มาสนใจพี่อันตัวแดงๆ ไปเนาะ
แม่นนะครับ
นี่แหละสนใจ
อันนี้ที่สุดคือเด่นตัวแดง
เน้นตัวแดงสอง
56 กับ 0
ให้หัวหน้าใหญ่ก่อน
ก็ตามนี้เด้อนะครับ ขอให้โชคให้หมานนำแม่ไพเด้อนะครับ
จ้ะ
เจ้าที่มาให้เนาะ เอาปลามาฝากนะครับ สี่ห้าตัวนะครับ
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นเอาบิล เอาสมุดมาให้พร้อมเป็นตัวเลข 56 กับ 06 ตัวแดงจึ่งขึ่งนะครับ วันนี้ขอให้โชคให้หมาน อย่าลืมกลับหัวนำเด้อนะครับกันนำเนี่ย
ค่ะ
59 09 เนาะ
ค่ะ
โชคมันมานำแม่ไพหนึ่งวันนี้เฮงปัง ร่ำๆ รวยๆ สุขคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สาธุเด้อ เทวดาก็ได้ ขอของเอฟซีนะ
ตัวแดงๆ วันนี้จัดเอาหนักๆ จัง
จัดเอาหนักๆ อย่ามาต้มมาตั๋วสอนมันสิเบิดกำลังใจ
ครับผม